มาตรฐานห้องเย็น Cold Room Standard คือชุดของข้อกำหนดและแนวปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบ การสร้าง การใช้งาน และการบำรุงรักษาห้องเย็น มาตรฐานห้องเย็นเป็นหัวใจของ Cold Chain บทบาทหลักรักษาอุณหภูมิที่เหมาะสมเพื่อคงคุณภาพ ความปลอดภัยและยืดอายุสินค้า เช่น อาหาร ยา เวชภัณฑ์ อุณหภูมิแนะนำ แช่เย็นทั่วไป บวกศูนย์ถึงบวกสี่องศาผักต่อผลไม้ บวกแปดถึงบวกสิบสององศา แช่แข็ง สิบแปดองศา แช่แข็งลึก ยี่สิบห้า องศา ยาและวัคซีน สองถึงแปด องศา ยี่สิบ องศา ควรมี Data Logger และระบบแจ้งเตือน มาตรฐานห้องเย็น Cold Chain ในโลจิสติกส์ มี หนึ่ง จี เอช พี สุขลักษณะที่ดี ดูแลความสะอาดอาคาร บุคลากร อุปกรณ์ และห้องเย็น ป้องกันการปนเปื้อน สอง จี เอ็ม พี วิธีการผลิตที่ดี ควบคุมตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ ห้องเย็นต้องออกแบบป้องกันการปนเปื้อน สาม เอช เอ ซี ซี พี วิเคราะห์อันตรายและจุดควบคุมวิกฤต ระบุจุดเสี่ยง ควบคุมเข้ม เช่น รักษาอุณหภูมิ สี่ องศา ตลอดเวลา สี่ จี ดี พี การจัดจำหน่ายที่ดี ควบคุมการจัดเก็บและขนส่งสินค้าอุณหภูมิควบคุม มีบันทึกและสอบเทียบเครื่องมือ มาตรฐานเหล่านี้คือหัวใจของ Cold Chain และมาตรฐานสำคัญเพิ่มเติม ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน ความปลอดภัยอาหาร ไอ เอส โอ สองหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบสอง ขนส่งควบคุมอุณหภูมิ Last Mile มอกสองสี่สามสาม สองห้าห้าสอง มาตรฐานห้องเย็นไทยไทย เอฟ ดี เอ ห้องเย็นก็ยาต่อวัคซีน